สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ไก่ครับ
สวัสดีครับ
ตื่นตื่นตื่นมาพบทุกท่านอีกแล้วครับ ไม่ว่าท่านจะชมอยู่หรือฟังอยู่ก็ตาม เพราะว่านี่เป็นรายการที่เราอยากจะมาปลุกทุกคนใช่ไหมครับพี่ไก่ เราปลุกกันมาหลายสัปดาห์แล้วนะครับ
อืมหลายปีแล้ว
หลายปี <laughs> อ๋อหลายปีใช่ใช่เอาพอกลับมาจากโควิดเนี่ยเริ่มสตาร์ทใหม่เนี่ย New Normal เนี่ยมาหลายสัปดาห์ แต่ว่าก่อนหน้านั้นอูทำมาหลายปี อาจจะในชื่อเจียดเวลาหาสุข ตอนนั้นความยาวครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง แล้วแต่ว่าออกอากาศที่ไหนยังไง พี่ไก่บอกว่าเออถ้ายาวหน่อยแล้วก็พูดให้คนฟังเนี่ยได้รับไปเต็มที่เลยรับเนื้อหาสาระเต็มที่ก็เอาหยิบพระสูตรมาพูด แต่ตอนนี้เรามาในรูปแบบคลิปสั้น ความยาวสักสิบนาทีหรือสิบเศษๆเนี่ยพี่ไก่บอก เราก็เอาพระสูตรมาพูดก็คงจะไม่ค่อยเหมาะสมเหมือนกับว่ากับระยะเวลา แต่วันนี้พี่ไก่บอกว่าอยากจะพูดเรื่องพระสูตร
อืม อืม
ทำไมนะครับทำไมถึงกลับมาหรืออยากจะนำเสนอแบบพระสูตรครับพี่ไก่
มีคนบอกพี่เป็นคนดุอะนะ
ทำไมฮะ
ตาแข็งแข็งเป็นคนดุอะไรเงี้ย
อ๋อ อืม
ทำไมรู้ไหม
ทำไมฮะ
เบื่อ
เบื่ออะไรพี่ไก่
เบื่อนี้มันเป็นรากของจริงๆรากของความไม่ดีนะเป็นอกุศลจิตนะคะแต่ว่ามีคนมาพยายามลากพี่ไปหาพระแล้วให้พระเป่าหัวแล้วบอกพี่จะหายโรคอ่ะ
ครับ พี่พี่พี่ไก่ป่วยเหรอครับ
พี่ก็พี่ก็ป่วยของพี่เป็นเป็นก็คนเรามันต้องป่วยอะเกิดมามันต้องป่วยเกิดแก่เจ็บตายใช่ไหมจ๊ะ
<laughs> ฮะ ฮะ ครับ
แต่ว่ายืนไม่ไม่ใช่พี่ก็ตามแม้กระทั่งคุณวสันต์ก็ตามก็จะมาลากพี่ไปให้พระเป่าหัวแล้วก็บอกว่าท่านไม่รับเป็นลูกศิษย์ง่ายๆนะถ้ารับเป็นลูกศิษย์แล้วเนี่ยหายแน่นอนนะอะไรเงี้ยอยากจะในใจก็ถามมาแล้วไม่หายไม่ตายหรอวะไม่หายแน่ไม่ตายหรอวะเกิดมาไม่ตายหรอวะอะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะ
ฮะ อืม อ๋อ อืม <laughs> เออ มันค้านอยู่ในใจใช่ไหม
มันค้านอยู่ในใจ
อืม
แล้วพี่ก็ถามแล้วก็เลยมีการคุยกันยาว
ครับ
พอคุยกันยาวพี่ก็เลยถามบอกว่าพระที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ว่าพี่ไม่เคารพนะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พี่เคารพอยู่แล้ว
อืม ครับ
แต่ว่าพี่ไม่เคารพวิธีคิด
อืม
ตรรกะแบบเนี้ยพี่ไม่เคารพแน่นอน
ฮะ ทำไมตรงไหนยังไงครับพี่ไก่
มันไม่มีใครมาเป่าหัวพี่แล้วให้หายโรคไง
เราหายยังไงล่ะฮะ
แต่ถ้าน้ำมนต์ลดศีรษะเนี่ยเอาเพราะว่ามันการเป็นการสวดพุทธมนต์ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ผ่านเขาเรียกว่าสื่อบางอย่างซึ่งพระท่านปรารถนาดีในการสวดแล้วก็พรมน้ำมนต์ให้เราอย่างนี้เอาแต่อยู่ๆจะให้พี่ไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์แล้วก็บอกว่าจะมาเป่าหัวพี่กับคุณวสันต์แล้วให้หายจากโรคเนี่ย
อืม ครับ อืม หายป่วยเลยนะ
เออเงี้ยแล้วก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ยคือ insist ว่าจริงๆแล้วเนี่ยท่านเนี่ยรู้พระธรรมคำสอนท่านเกือบจะเป็นพระหรือเป็นแล้วก็ไม่ไม่น่าเป็นพระอรหันต์แต่เขาใช้คำว่าอรหันต์อย่างเงี้ยพอพออรหันต์ปุ๊บพี่ก็ไม่รับแล้วอ่ะเพราะว่าเออบาลีมันกะขะคะคะงะตะตะทะทะนะปะปะพะพะมะ
อืม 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 อืมฮึ
มันไม่มีออออออกกคคคนี่พี่ก็
<laughs> ครับออกออกเสียงผิดนี่ยังอื้อหือ
อรหันต์ก็เลยควายเลยไงอรหันต์ก็เป็นเป็นพระอรหันต์ผู้ไกลจากกิเลสไงใช่ไหมคะเอาหนึ่งโชไม่ใช่
<laughs> ครับ อืม อืมฮึ
สองพี่ก็โตบอกว่า เออถ้าสอนเก่งทำไมคนคนหนึ่งที่ดังในประเทศไทยถึงมาพูดอะไรผิดๆข้อที่สามพี่ก็ถามบอกว่า
อืม อืม
ท่านเป็นอย่างนี้เนี่ย รู้ได้ยังไงว่าท่านถึงขั้นไหนขั้นไหนบอกว่าที่บอกเป็นพระอรหันต์เนี่ย
อืม ครับ
โอ้ท่านไปถึงญาณฌานญาณแปด
อืม
แบบฌานแปดฌานเก้าอะไรเลย
ฌานหรือญาณเขาบอกฌานใช่ไหม
พี่พี่ ฌานฌานฌาน
เอ๊ะฌานแปด
ฌานแปดฌานเก้าพี่ก็บอกโอ้ถ้าอย่างนั้นมันไม่ตรงกับที่พี่ศึกษามาเนาะเพราะว่าจริงๆเราก็ศึกษาจากพระบาลีตรงๆเนาะมันก็ถึงที่สุดก็ฌานสี่พี่ก็ไล่เลยว่าวิตกะวิจารปิติสุขะเอกคตามันก็มีแค่ฌานสี่ป่ะหรือถ้ามีฌานห้าก็วิตกกับวิจารแยกกันอภิธรรมก็เรียนมา
ฮะ อืม ครับ
ก็คือกลายเป็นว่าพี่ก็สนองอัตตาตัวตัวตนอัตตาตัวเองใหญ่เลยว่าจริงๆแล้วก็โตละคราวนี้เป็นดีเบตละ
อื ม อืม อ๋อ
ซึ่งพี่ก็
เราก็เห็นว่าอัตราเราก็ขึ้นด้วย
พี่เห็นพี่เห็นอัตตาพี่ก็ขึ้นแต่พี่จะเอาชนะให้ได้เลยพี่มีความรู้สึกฉันจะเอาชนะเอางี้ดีกว่าพี่จบจบ
อ๋อ ครับ อืม
เขาท่านสอนเรื่องสัลเลขธรรมบ้างไหม
อืมขัดเกลาเนี่ยนะ
ขัดเกลาเนี่ย
อืม
ไม่รู้จัก ไม่รู้จักพี่บอกเออศึกษาธรรมะยังไงอะไม่รู้จักท่านจบปริญญาเก้านะพี่ก็บอกพี่ไม่ได้สนใจปริญญาอะไรพี่สนใจว่าศึกษาพระบาลีหรือเปล่า
อ๋อ อืม อืม ครับ
ก็กลายเป็นว่าไปโต้เรื่องของพระองค์นั้นว่ามีความรู้หรือเปล่าซึ่งมันผิดประเด็น
อืม ครับ
ประเด็นพี่ไม่ได้ต้องการจะทราบแต่พี่คนที่นำมาสื่อสารพี่อย่าบังคับพี่
อืม อืม
ใช่ไหมคะ
ฮะ
แล้วก็เลยวันนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่ได้ละฉันต้องเล่าให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังฟังละ
อืม
ว่าสิ่งที่ฉันเอามาพูดเนี่ยฉันไม่ได้พูดไปเฉยๆนะ
ครับ
ฉันสังเกตนะเสียงจะมีโทสะเล็กน้อย
<laughs>
ฉันเอามาจากพระบาลีนะแล้วฉันก็ศึกษาพระสูตรมานะแล้วจริงๆมันก็ขึ้นด้วยเอวัมเมสุตตังเอกังสมยังภควา
ฮะ อืมอืม อืมสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า
พระ สมัยหนึ่งพระพระผู้มีพระเจ้าประทับอยู่นะเคยเรียนหรือเปล่าแบบนี้อะไรเงี้ยเคยมีสมัยเรียนปริญญาเอกมีผู้หญิงคนนึงไม่เคยรู้จักไอ้นี่เลยแล้วจะไปเรียนปริญญาเอกแล้วอยู่จะจบได้ไงในที่สุดก็ทายออกไป
ฮะ อืม อ๋อ อืม
จบไม่ได้เพราะจริงๆไม่รู้จักพระพุทธศาสนา
อืม คือเนี่ยพี่ไก่พูดตรงเนี้ยผมสังเกตดูเหมือนพูดด้วย คือมันทั้ง อัดอั้นทั้งตัวตนก็ขึ้นทั้งแบบความรู้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันมันมาหมดเลยครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งทั้งหมดทั้งปวงที่กำลังเล่าแล้วก็ที่กำลังจะเกริ่นนำเนี่ยคือเพื่อจะบอกอะไรเราเพื่อจะบอกว่าถ้าจะรู้ว่าอยากเรียนรู้อะไรเนี่ยลงไปให้ถึง
ทำทำให้ดูทำให้ดู นะ ใช่
ให้ถึงแบบ แก่นจริงๆไปให้ถึงตำราจริงๆความรู้จริงๆไหมหรืออะไรยังไงพี่ไก่
วันนี้พี่เอามา
ฮะ
คำตอบอาจจะไม่ได้ตอบพี่แอดตรงแต่พี่เอามาว่านี่ค่ะ
อะไรฮะ
ถ้าเรียนพระพุทธศาสนาพี่เรียนจากพระสูตร
พรหมา
อ่าเอาเอาพระสูตรมา
ครับ
พรหมพรหมายาจนะสุตตะวายทำไม
ครับ อืม
นี่มันเป็นที่มาของพระพุทธศาสนา
ครับ
ต้องรู้ไม่รู้พระสูตรนี้ไม่ได้ วันนี้จะเล่าให้ฟังจะ
ทำไมล่ะครับทำไมต้องเป็นสูตรนี้ทำไมต้อง
ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมต้องเป็นสูตรนี้เพราะมันเป็นที่มาว่าพระพุทธศาสนาตกทอดมาที่เราได้
อ๋อ ครับ
ถ้าอ่านพระสูตรนี้ท่านจะเข้าใจ
อื
ว่าพระพุทธศาสนามันตกทอดมา
ม ฮะ
ด้วยตำรา
ครับ
ด้วยคำสอนด้วย ครูบาอาจารย์ที่ท่านได้บันทึกไว้ไม่ว่าจะบันทึกไว้ในลักษณะสังวัต
ครับ
คือคือการ สวดพร้อมกันหรืออาจจะบันทึกไว้โดยการ
ครับ
ใส่ไปในตำราข่อยหรือใบข่อยหรืออะไรก็ตามแต่มันมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์
อืมฮึ ครับ
มันไม่ใช่เรื่องพูดไปเฉยๆ
ฮะ
ทีนี้เราไม่ว่ากันเรื่องสังคมว่าจริงๆแล้วสังคมเขาสอนให้คนไทยกราบไหว้บูชา
อืม
กราบไหว้บูชาพระรัตนตรัยเป็นของดีแต่มันมีตั้งหลายอย่างที่สอนแล้วพี่ก็ทำเสียงแบบนี้เพราะว่า
ครับ
ทำอย่างนี้แล้วจะได้บุญมันก็เกิดความรู้สึก
อืม
ได้บุญยังไงวะ งงง
อืม
มีสอนด้วยเหรอในนี้ไม่เคยอ่านแล้วเจอคำว่าได้บุญเจออ่านแต่ว่าทำให้จิตเกิดบุญเกิดกุศล
อืม อืม อืม
และเขาเอาบุญไปทำอะไรอ๋อเขาเอาบุญไปเพื่อที่จะได้เกิดใหม่
อืม
เกิดใหม่เพื่ออะไรเกิดใหม่แล้วจะได้เกิดดีขึ้น
อืม
เอ้าไอ้นี่มันไม่ใช่พระพุทธศาสนานี่
ไม่ได้สอนให้เกิดในพุทธศาสนา
เออพระพุทธศาสนาเขาสอนให้ตายเป็นนี่เขาไม่ได้สอนให้เกิดเป็นนี่ใช่ไหมคะ
ฮะ ครับ
มันก็เลยมีความจำเป็นว่าไปเอารากเหง้ามาเลยว่าจริงๆเนี่ยสิ่งนี้เนี่ย
อืม
มีเป็นหลักฐานอยู่เอาหลักฐานมาพูดกันไหม
ครับ
จะได้เดี๋ยวเสียงจะค่อยๆลงนะคะ
อืม
จะได้เข้าใจว่าจริงๆอ่ะ
เสียงพี่ไก่หรือเสียงไซเรน
เสียงไซเรน
<laughs>
<laughs> นี่ยิ่งกว่าไซเรนอีกเพราะว่าจริงๆแล้วตั้งใจมากเลยว่าจะพูดให้ฟังเพราะว่านี่เรื่องนี้มันเกิดขึ้นตั้งสองอาทิตย์แล้วนะ
ฮะ เออ ครับ
แต่ทำไมถึงยังแบบร้อนอยู่ก็ไม่รู้
แสดงว่ามันยังติดอยู่ในใจ
ไม่ อาจจะเป็นความรู้สึกที่พี่อยากจะบอกคนไทยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ถ้าจะเอาประโยชน์ละกัน
อืม
ไม่ต้องพูดว่าเชื่อพี่ยายเจตสุภาไม่ได้ห่มเหลืองเนี่ย ถ้าจะเอาประโยชน์จากการเป็นพุทธมามกะสบ้างหรือพุทธศาสนิกชนเอาแก่นมันไปเลยดีไหม
อืม
ถ้าเราไม่รู้จักแก่นอย่ามาพูดกันนอนๆแน่นๆไม่เอาฌานแปดอะไรอย่างนี้ไม่เอาเพราะพี่ไม่ฟังและมันไม่ทำให้เกิดประโยชน์พี่ชอบผู้หญิงคนหนึ่งพูดไม่เอ่ยนาม
ครับ อืม อืม
เขาบอกว่ามีการดีเบตระหว่างผู้หญิงสองคน คนละฟาก แล้วก็มีคนท้าว่าอยากให้ผู้หญิงคนนี้ไปดีเบตกับผู้หญิงคนที่พี่จะพูดถึงเนี่ย ผู้หญิงคนนี้เขาตอบว่าไม่ เขาไม่เห็นเหตุผลในการดีเบต
อืม
พี่ก็นั่งฟังอยู่พักหนึ่งพี่เออเข้าใจเขาเขาพูดเวลา debatable เนี่ยเวลาเราพูดเรื่องการดีเบตเนี่ยหมายความว่าพี่แอดเห็นอะไรอย่างหนึ่งสมมุติว่าเห็นอันเนี้ยไม่ได้เป็นสีชมพู
อืม ฮะ
พี่เห็นอันเนี้ยเป็นสีชมพู
อืม
เราจะต้องดีเบตกันว่ายูเห็นเป็นสีอื่นเพราะอะไรพี่เห็นเป็นสีชมพูเพราะอะไร
อืม เหตุผลของแต่ละคน
อ่ะแล้วเราก็ดีเบตกันแล้วค้างไว้อย่างนั้น
อืม
ที่เหลือคือการตัดสินใจ
อืม
ไม่มีแพ้ไม่มีชนะนี่เรียกว่าการดีเบตพี่ไม่รู้ภาษาไทยแปลว่าอะไรโต้วาทีไหมเรียกอะไรอะ
อืม ครับ ก็
debatable debatable ไปว่า
ก็ประมาณนั้นนะฮะความหมาย
แบบ ประมาณนั้น คือ ความหมายของสีชมพูมันจะต้องลุ่มลึกขึ้นมาจนมันกลายเป็นตรรกะชนิดหนึ่ง
อืม
แล้วเป็นที่ยอมรับของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่สติปัญญามันต้องเฟื่องฟูขึ้น
อืม
แต่ถ้าอยู่เถียงกันเพื่อเอามันน่ะเพื่อจัดรายการเอาแพ้เอาชนะน่ะนั่นก็ไม่ได้เรียกว่าการดีเบต
อืม ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไกลจากความเป็นพระพุทธศาสนาอยู่แล้ว
อืม
แต่พี่ยกตัวอย่างให้ฟังว่าถ้าเราจะพูดอะไรเนี่ยสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันต้องทำให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเกิดปัญญาขึ้นจากการฟังเรา
อืม
ถ้าไม่เกิดปัญญาขึ้นเราจะมานั่งทำทำไมรายการ
อืม
ไวรัลก็ไม่ไวรัลแต่เราต้องทำเพราะว่าเราต้องการนำเสนอสิ่งที่เรียกว่ามันสร้างให้เกิดความองค์ความรู้บางชนิดเพิ่มขึ้น
อืม
เอาก็เอาไม่เอาก็ไม่เป็นไรเหมือนพระพุทธองค์เอาก็เอาไม่เอาก็ไม่เป็นไร
เหมือนอย่างในพระสูตรนี้แหละ
อ่ะ โยนให้ใช่ค่ะ
เนี่ยผ่านไปจะสิบนาทีแล้วพี่ไก่คือสรุปสรุปว่าวันนี้เราจะคุยเรื่องพระสูตรนี้แต่เวลาก็กำลังจะหมดงั้น คงจะต้องมีตอนต่อๆไปใช่ไหมครับ เกริ่นไว้นิดนึงดีไหมว่าพระสูตรนี้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ตอนไหนช่วงไหนยังไงแล้วก็ตอนหน้าจะได้มาฟังกันต่อ
เหตุการณ์ตอนนี้เกิดขึ้นในในช่วงที่พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสรู้จบใหม่ๆไม่ใช้คำว่าจบก็ไม่ถูกเพิ่งได้ตรัสรู้แล้ว
ครับ ครับ
ท่านก็เสด็จไปหลายหลายแห่ง
อืม
ณที่นี้เนี่ยท่านเสด็จไปที่ใต้ต้นไทร
ครับ
อาชาปาลนิโครธ
อืม
ท่านเสด็จไปใต้ต้นไทร แล้วก็มีดำริว่าจริงๆแล้วไม่สอน
เพราะยากคงเข้าใจไม่ได้ผู้มีธุลีในดวงตามากอะไรเงี้ย
มีดำริในการขวนขวายน้อย
ฮะ ขวนขวายน้อยอืม
เป็นคำพูดที่คน อะไรคนพูดเขาพูดกันดำริ
ครับ
ในการขวนขวายน้อย
อืม
ก็คือ เราแปล เราไม่ใช่แปลเรา interpret
ฮะ
แปลว่าอะไรอีก เดี๋ยวหาว่าดัดจริตมันนึกไม่ออกจริงๆว่ามันมันเท่ากับภาษาไทยว่าอะไร
ครับ
interpret ว่า พระพุทธองค์ไม่อยากสอน
อืม
ก็ได้ interpret ว่าท่านได้
ตีความ
ตีความเออตีความท่านขอบคุณนะครับท่านได้วิเคราะห์แล้วและก็มีความปริวิตกว่า เอ๊ะสิ่งที่มันลุ่มลึกคัมภีรภาพเนี่ย
อืม
เราจะไปสอนใคร
อื
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่รู้ได้ยากมากๆเลยในนี้มีคำรู้ได้ยากมากๆเราจะไปสอนใครดีก็เลยดำริเกือบจะไม่ได้เรียนแล้วนะคะ
ม อืม ฮะ
ดิฉันที่ทำมาเก่งพูดเนี่ยเกือบจะไม่ได้เรียนแล้วนะคะคุณชัยวัฒน์อนุตระกูลชัย
ครับ ถ้าถ้า ถ้าไม่มีบุคคลหนึ่งลงมา
ถ้าไม่มีพระสูตรนี้มาเล่าให้เราฟังอ่า
อ่า เราจะจบไว้ตรงนี้
ค่ะ
<laughs> มาฟังกันต่อข้างหน้าว่าท่าที่ว่านี่คือใครและเหตุการณ์เป็นยังไงทำไมเราถึงได้เรียนพระพุทธศาสนามีธรรมะมาจนถึงทุกวันนี้ให้ให้ได้เรียนรู้กัน
ค่ะ
พี่ไก่จบไว้แค่ตรงนี้ดีไหม
ก็จบไปแบบพลิกพลิกขี้หนูนิดหน่อยนะคะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังแต่อยากให้ตื่นเต้นนิดหน่อยว่า
ฮะฮะ ครับ
จริงๆแล้วมันของขึ้นจริงๆค่ะไอ้เรื่องจะเอาน้ำมนต์เอ้ยไม่ใช่ค่ะเอามนต์มาใส่หัวดิฉันเนี่ยแล้วก็ให้ดิฉันหายโรคเนี่ยมันของขึ้นจริงๆนะคะ
อืมฮึ ฮะ ครับ
พบกัน episode ต่อไปนะคะ
ลาไปก่อนครับพระมายาจนะสูตรสุตตะนะฮะพบกันครั้งหน้ากับตื่นตื่นตื่นวันนี้สวัสดีครับ
ที่อาจบ สุตตะ ค่ะ สวัสดีค่ะ